ทั่วไทยครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า อาการ รถไฟเลี้ยวไม่กระพริบครับ มันเกิดจากอะไรครับ เราเปิดกุญแจก่อนครับ เราก็ ไม่ติดครับ เป็นบางช่วงที่ติดแล้วก็ไม่ติด เรามาดูกันว่า อาการแบบนี้ครับ เราจะ จบอย่างไรครับ ครับก่อนอื่นครับเรามาดูครับตรงรางฟิวส์มันจะมี สวิตช์ มันจะมีฟิวส์กับ รีเลย์ครับ รีเลย์คือตัวบนนี่ครับ เวลาเราเปิด ถ้าไม่กระพริบมันจะดังแต๊ก แต๊กเดียวครับแต่ถ้าจะกระพริบมันจะดังแต๊กแต๊กแต๊ก ตรงนี้ครับ เป็นรีเลย์3ขาครับ ข้อสังเกตคือเราเปิดไฟเลี้ยว มันจะมีรีเลย์ตัวหนึ่งทำงานดังแต๊กแต๊กแต๊ก แต่เราจับดูแล้วว่ามันได้แก๊กนึง มันจะไม่ดัง เดี๋ยวเราลองทำการเปลี่ยน รีเลย์3ขาตัวนี้ครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หายก็อาจจะเกิดจากพวก สวิตช์นี่ครับ พวกสวิตช์ ทุกอย่างครับเดี๋ยวเราทำการล้างแล้วลองดูครับ ไฟเลี้ยวก็จะกระพริบครับ ข้างนี้ โอเคครับใช้ได้ครับ ไฟผ่าหมาก เป็นปกติครับ ครับผมจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามครับช่องพบซาวด์ Channel ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จบแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้